สวัสดีครับพี่พีเพื่อนทุกคน ณตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลหมอนทอง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมที่เดินที่เจ้าของที่แบ่งขายให้ ยี่สิบ ไร่นะครับ ขายไร่ละ ห้าแสน บาทนะครับ เป็นที่ที่ขายก็คือเป็นท้องนาปีนี้นะผมอยู่ฝั่งขวานะครับ ราคานี้ต่อรองคุยกับเจ้าของที่และลูกค้าท่านใด สนใจที่ปีนี้มาก่อนดูก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับ ที่ดินไปนี้นะครับห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ แปดสิบ กิโลนะครับ ห่างจากวัดหลวงพ่อโสธรประมาณ สี่สิบ กิโลนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นถนนคอนกรีตนะครับผม อยู่ในซอยชุมชนหมู่บ้านนะ คอนกรีตความกว้างประมาณ ห้าเมตรครับผมนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าก็อยู่ตรงหน้าที่ประปาก็มาถึงที่นะครับ ด้านหน้าของที่ครับผมติดถนนคอนกรีตประมาณหน้ากว้างประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตรครับผมนะครับ ส่วนด้านหลังของที่ติดคลองนะครับผมติดคลองแล้วผม ประมาณความกว้างประมาณกับสองร้อยเมตรนะครับผมนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ มุมนี้ครับเป็นขอบคันนามุมนี้ความยาวประมาณกับสองร้อยเก้าสิบเมตรนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ผมก็อยู่มุมนี้ขอบคันนานี้ฝั่งซ้ายนะครับ ที่ของเจ้าของที่จะแบ่งให้ก็ประมาณคร่าวๆก็ความยาวประมาณสามร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ลูกค้ารูปที่สวยนะครับด้านหน้าติดกับถนนคอนกรีตด้านหลังติดคลองนะครับ เหมาะสำหรับ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรขายมีอนาคตนะครับ หรือหมู่บ้านพักตากอากาศทำโคกหนองนาทำสวนทำเกษตรครับ ดินดี น้ำดี อุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวนะครับบริเวณแถวนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับไม่มีฟาร์มไก่ไม่มีฟาร์มหมูนะครับ จากถนนคอนกรีตนะครับต่างระดับที่ท้องนาก็ประมาณหนึ่งเมตรครึ่งผมประมาณนี้ผมประมาณหนึ่งเมตรครึ่งนะครับ ลูกค้าในสนใจที่วันนี้มาก่อนดูก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับ บรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวนะครับฝั่งตรงข้าม ฝั่งขวานะครับฝั่งตรงข้ามหน้าที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ท้องนานะครับ ขอแยกบนให้ดูครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่ท้องนานะครับ ทั้งแปลงครับท้องนาหมดครับแถวนี้นะครับผมนะครับ ที่ท้องนานะครับ แล้วก็การเดินทาง ไม่เปลี่ยวนะครับ มีเพื่อนบ้านมาตลอดทางนะครับแล้ววนกลับมาแปลงที่เราจะแบ่งขายก็คือแบ่งมุมนี้นะครับมุมฝั่งขวานี่ครับคือที่เจ้าของแบ่งขายแบ่งขายให้ ยี่สิบ ไร่นะครับ ลูกค้าในสนใจที่เป็นนี้นะครับเบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สอง สอง หนึ่ง สี่ เก้า นะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ